ไปน่ะ
โอ้ยนั่นละใส่ใจได้แค่มอง
เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ
แล้วก็สิเร็วๆไปมาหักกับอายคนนี้ จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะหักสาวไว้แบบนี้
ก็จะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา
แล้ว
นี่แบบนี้เรา
จะบ่เฮ็ด
เฮ้ยแบบนี้เราต้องสร้าง story เลย
เก่า
สร้าง
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นี่นะสิพาไปกิน
แกงหน่อไม้
สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนาโอ้ย
และอายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ
ยังฮะร้องไม่ได้
เพลงนี้หรือเปล่าที่แม่บอก
จะร้องได้แต่ร้องไม่ได้ เอาไหม
เฮ้ยอามเราอย่าลงไป
ทะเลใจร้องได้ไหม
กำลัง ลุ้นกำลังลุ้น
เบอร์ได้หมด
เปลี่ยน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 .